10:30 น.นะครับตอนนี้ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุครับเดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับคุณแม่ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านได้เลยน้ำวางได้เลยนะพี่นะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับส่วนน้ำวางได้เลยนะครับ กางร่มได้เลยนะคุณแม่นะกางร่มเลยครับ ยกน้ำไหมครับ คุณยายจับไว้ก่อนครับ
คุณยายจับไว้เลย
จับสองมือ <laughs> สาธุ สาธุครับผม คุณยายท่านจับสองมือเดียวครับจับประเคนของพระนะครับต้องสองมือนะครับ วางได้เลยครับวางได้เลย
จับได้ครับจับได้ครับ
สาธุครับผม วางได้ได้คุณแม่เด้อวางได้พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านครับ ส่วนน้ำเดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับผม
วางเลยครับวาง วางครับวางลงครับหนักครับวางลง
สาธุสาธุครับ วางลงได้เลยนะครับคุณแม่วางลงได้เลยครับ น้ำวางได้เลยครับเก็บพวงมาลัยไว้วางน้ำลงนะครับ
วางเลยนะครับยกขึ้นด้วยครับยกขึ้นโอเคครับยกเลย
สาธุครับ
ยกเลยครับ
เก็บพวงมาลัยไว้ครับ
ตัวนี้จะถวายยกขึ้นครับ
ยกขึ้นหรือจับไว้ จับของไว้จับของไว้
จุดนี้ญาติธรรมเยอะมากครับ วางได้ครับหลวงตาผ่านแล้ววางลงได้ครับด้านหลังนะครับ
โอ้ยในหลวงตาน่ะไอ้หลวงตาไม่รู้
เอาให้ทางนู้นเลยเอาให้ทางนู้นเลย
ครับวางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับหลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยนะ น้ำนม น้ำกับนมนะครับข้างหลังนะครับเนาะ ให้คุณยายนะครับ สาธุครับ พวงมาลัยคุณยายเก็บไว้นะครับเดี๋ยวมีน้ำกับนมมาให้เด้อ ด้านหลังน้ำกับนมนะครับให้คุณยายด้วยนะครับ เดี๋ยวมีด้านหลังรับเด้อคุณพ่อเด้อ
เอาไปเลยครับพ่อ ไม่ต้องกล้องนะ วางไปเลยนะครับเดี๋ยวหลังจะ ไปทานข้าวได้ครับ
สาธุสาธุครับ หลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยครับด้านหลังวางได้เลยนะครับ สาธุสาธุครับ ข้าวปลาอาหารยกขึ้นเลยนะคุณแม่นะยกขึ้นไปก่อนครับ จุดนี้ยันได้ทำเยอะครับ สาธุสาธุครับ
ระวังลงเลยครับ วางไปเลยครับเดี๋ยวมี
เดี๋ยวมีด้านหลังรับด้วยพี่นะวางได้เลยครับวางได้เลย สาธุสาธุครับ
อาจารย์แล้ววางเลยนะครับวางเลยนะครับ วางเลยนะครับวางเลยนะครับ วางเลยนะครับเดี๋ยวมีมารับนะครับเดี๋ยวมารับนะครับระวังลงเลยครับวางเลยนะครับคุณยาย
สาธุสาธุครับ ครับก็จากจุดนี้ไปอีก2 กิโลหลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับจะได้ทำทุกท่านทุกคน
ผ้าถวายไหมครับเนี่ยผ้าถวายไหมครับ วางเลยครับวางลงครับ วางลงครับ
ผ้าถวายไหมครับ ถวายครับคุณหมอถวายสาธุครับผมวางได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับ
วางเลยครับวางน้ำลงครับ
เก็บเรียบบูชา
จุดนี้พี่น้องเนี่ย
พวงมาลัยบูชา
พวงมาลัยเก็บไว้คุณแม่
เก็บไปเลยครับ
พวงมาลัยเก็บไว้นะครับเก็บไว้บูชาพระที่บ้านครับ
วางลงฮะน้ำวางลงฮะวางน้ำลงวางลง วางลงครับ
ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงหน้าโรงเรียนบ้านโป่งครับบ้านโป่ง ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube
ที่บ้านนะ
ตั้มดั้มซิ่งนะครับเดี๋ยวเอานมให้คุณยายด้วยด้วยพี่เลย ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
วางเลยครับวางลงครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านครับวางเลยครับวางลงครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านครับ
จะตีหัวฉันไหม
พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยนะครับ
จ้า